งานสวยมากนะครับ เนี่ยครับแตกหายหมดเลยนะครับ ครับ วันนี้ผมมาเอารถ E หกสิบ นะครับมาส่ง ทำสีนะครับกันชนหน้าแล้วก็สเกิร์ตข้างที่เป็นชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้ ครับผม
ทำสองชิ้น
ใช่นี่ก็คืองานในอู่นะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวต้องทำสีนะครับอันนี้มีรอย นะครับเดี๋ยวก็ ทางอู่ก็คือ ต้องทำสีใหม่ นะครับ โอ้นี้คืองานดีมากเลยนะครับนี่กำลังทำกันอยู่ นะครับ งานสวยมากนะครับ เนี่ยครับแตกหายหมดเลยนะครับ โอเคแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ผมทำก็คือสเกิร์ตข้างนะครับ อันนี้รอยหายหมดแล้วนะครับ แล้วที่ง่ายๆที่แน่ๆครับพี่ยุทธขัดสีผมด้วยนะครับขัดให้ทั้งคันเลยนะครับ โดยที่ผม ไม่ได้บอกนะครับว่าให้ขัดสีแต่พี่ยุทธเขาทำให้ นะครับ กลับมาสวย พร้อมใช้เลยนะครับ แล้วก็ที่ผมจะต้องไปทำต่อก็คือไฟหน้านะครับแล้วก็ยาง นะครับแล้วก็ เปลี่ยนยางแล้วก็ทำแม็กใหม่นะครับ ครับก็คืออู่พิยุทธอยู่เทวรักษ์ร้อยสี่เนาะ
ร้อยสี่ครับ
ครับผมแล้วเข้ามาทางทางนี้ก็ได้
ได้ครับเทพรักษ์ครับ
ใช่ไหมครับผมเทวรักษ์นะครับงานเนียบมากครับผม
ครับผม
ก็คือ เดี๋ยวยังไง ครั้งหน้าผมจะเอารถมาให้พิยุทธทำอีกนะครับผมก็ติดต่อมาทางพิยุทธได้ครับผม
ได้ครับได้ครับยินดีนะ ยินดีครับ
เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ลงไว้ตรงนี้
ขอบคุณมากเลย
ใครที่
สนใจ
ต้องการสนใจจะทำก็คือโทรมาได้เลยนะครับติดต่อได้เลยนะครับผม
ครับ ขอบคุณมากเลยลูกค้าขอบคุณล่วงหน้าเลยลูกค้านะขอบคุณน้องๆด้วยที่ว่า
ครับผม <laughs> ครับผม
ทำคอนเทนต์หรือทำแนะนำให้ให้พี่ยุทธ
ครับผมก็คือจากช่อง Restore Channel นะครับผมก็คือ
โอ้ขอบคุณมากเลย
ก็คือพี่ยุทธฝากเบอร์ไว้หน่อย
อ๋อศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับผม
สามสองห้า ห้าหกหกสาม
ครับผม
ติดต่อพี่ยุทธโดยตรงเลยนะ
ครับผมราคาพิเศษเนาะ
ยินดีเลย ราคาพิเศษให้
นะครับได้
ด้วยประสบการณ์ก็ยี่สิบกว่าปี
โอ้โห
เนาะยี่สิบกว่าปีนะ
ครับผมได้เลยครับผม
ทำอาชีพนี้ วันนี้นะ
ได้เลยครับ
ขอบพระคุณมากเลยน้องนะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ยุทธครับผมสวัสดีครับครับผม
ยินดีครับยินดีครับ ขอบคุณครับ